สวัสดีค่ะทุกคน เพราะว่ามาแล้ว เพตาบวมๆ ไหมพี่น้อง มาอีกแล้วจ้ะ มาพบกับแพรวาในช่อง Pajanina ของแพรอีกเหมือนเดิม โบผิดผมสีชมพูนั่นดิ ทำอะไรแพรนี่ดิ แพรนึกอยากพี่น้อง ไส้กรอกอันนี้ ไส้กรอกหมอลำซิ่งเนาะ ไส้กรอกอิเล็กโทน ไส้กรอกงานวัด สั่งพี่กูทำให้จ้ะ พี่กูคือใคร พี่กูก็คือเพื่อนแพรนี่แหละ เพื่อนที่ว่าทำงานอยู่กับแพรเนาะ เพื่อนหนุ่ม เพื่อนหนุ่ม จะไปย่างกันพี่น้อง เทรนเทรน แพรสั่งมา 2 โล ไส้กรอก แล้วก็ 3 โลทั้งหมด แต่เป็นข้อใหญ่อะโลหนึ่ง อันนี้แพรนึกอยากไง กินกับขิง กินกับพริกสดนะ กะหล่ำปี ไส้กรอกงานวัดพี่น้อง ดูหน้าแพร เดี๋ยวจะไปย่าง กางเกงแดงเหมือนเดิม ใส่อยู่บ้านอะ อุ้ย เดี๋ยวทำไงวะ เดี๋ยวม้วนนะ เดี๋ยวจะทำให้มันเป็น นี่ นี่ ทำกลมๆ เหมือนที่เขาทำขาย ตอนเขาย่างขาย แค่นี้ก็พอ กินคนเดียว เดี๋ยวจะให้ดู นี่ เดี๋ยวปิดไว้ ป๊าไม่ต้องเปิดแรงนะ ป๊า You have to be แบบว่าเบาๆ นะป๊านะ Have to be แบบ very นิดหน่อยน่ะ ย่างไป เตากำลังบวมพี่น้อง นั่งรอย่างไส้กรอก ด้วยแพรเอาผ้าอันนี้ออกมาตาก ไม่ได้เก็บเข้าบ้านเลย ผ้าอันสีฟ้าเนี่ยเป็นผ้าคลุม จริงๆ ต้องเอาเตาบาร์บีคิวไปเก็บข้างในแล้วนะ แต่ว่าอากาศมันดีก็เลยยังไม่ได้เอาไปเก็บในที่เก็บมันจ้ะ ก็เลยเอาผ้ามาคลุมไว้ ในขี้ฝุ่นมันเกาะหลายโพด นั่นแหละ แฟนเพิ่งมาจากทำงานเลย มอเตอร์ไซค์แบงค์จอดอยู่นี่เลย แล้วไม่ได้เก็บอะไรสักอย่างเลยพี่น้อง นั่งรอเนี่ย นั่งรอไปรษณีย์เนี่ย <laughs> นั่งรอ DHL DHL พี่น้อง เขามาส่งแพ็กเกจยังไม่มาเลย แล้วก็บริษัทเฟอร์นิเจอร์ก็จะมาส่งโซฟาใหม่พี่น้องเอ้ย ก็รอดูว่ามันจะมาถึงตอนไหน ต้องย่างแบบไม่ต้องอบดีกว่า ย่างให้ควันมันขึ้นดีกว่า ถ้าย่างแบบเนี้ย เปิดไฟอ่อนๆ ย่างคือรถมอไซค์ย่างขายนะพี่น้อง เคยเห็นไหม มันเป็นฟีลแบบนึกคิดถึงแบบนั้น อยากกินแบบนั้น ก็เลยมีไอเดียว่า กูทำไส้กรอกอร่อยเนาะ จริงแพรก็ทำเองได้นั่นแหละ แต่ว่าขี้คร้าน และไม่มีเวลาจ้ะ แพรก็เลยบอกว่ากูทำมาขายเด้งเด้อว่ะ นางก็เลยว่างวันอาทิตย์ที่แล้วนางก็เลยว่างจ้ะ จริงมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ แต่ว่าแพรยังไม่ได้ย่างเนาะ เห็นไหม ควันขึ้นหุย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  เดี๋ยวแพรขอปิดกล้องไว้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแพรจะไปเตรียมขิงดองเตรียมผักออกมา เดี๋ยวเรามากินกันนะพี่น้องเอ๋ย ได้ที่แล้วพี่น้อง ได้ที่แล้ว นี่ หอมๆ เลยพี่น้องเอ๋ย มา เดี๋ยวมาตักใส่จาน ป้าปิดให้แม่เด้ง เสร็จแล้ว เขาจะมาตักใส่จาน แพรเห็นขนมจีนมันเหลือก็เลยตักมาด้วยพี่น้อง มา นี่ ป้าจ๋า เสร็จแล้วแม่เสร็จ ตัดจ้ะ เดี๋ยว ร้อน อือหือ เดี๋ยวเขาทำยังไงวะทุกคน ดึงน่ะ ใช่ไหม ที่แบบมันจะ <gasps> ร้อน ตัดเอาก็ได้เนาะ เหมือนมันจะยาก เดี๋ยวเด้อ เนี่ย โอ้ ไฟ
Was für ein Kindjes?
เจเดนอยากกิน broodjes.
Broodje?
เออ
Ja, maar weiter.
นี่ You have to make I cannot. มิมี่ยังไม่หิว มิมี่ just eat noodle. ซอสอยู่นี่นะวะ เท่าไหร่นะบ้านเองขาย เม็ดละบาทนะ มือ เลอะหมดแล้ว น้องเอ้ย เขาดึงกันเลยเนาะแต่ว่ามันร้อนเลยพี่ดึงไม่ได้ ก็เลยจะค่อยๆตัดเอาดอกจ้ะ แดดร้อนป๊าป๊า you cannot turn the umbrella to this side เลย มัน hot นะ ฮะ
Is precies.
เดี๋ยวเด้อ จะได้กินไหมนี่พี่น้องเอ้ย นั่งรอไอ้นี่ก็ยังไม่มาเลย โอ้ผักเก็ดผักเก็ด เอาสำนี่ก็พอแล้วเนาะก่อน อีกแค่สามลูกเว้ย มันลากินมันก็เพลินดีดอกจ้ะแต่
Dat is goed zo.
เออ เวลานี่มันอันเชิงยากนิดนึง ร้อนโอ้ปิดกล้องก่อนเด้อไปล้างมือก่อนเดี๋ยวก็มากิน ยังไม่หมดเลยนี่ก็ต้องมาก เพราะนั้นว่าจะย่างอีกนี่เด้อ เดี๋ยวขอไปล้างมือกันจ้ะ มาพี่น้องแล้วแหละยังไม่หมดอ่ะแต่ว่า แค่เอาสำนี่ นี่จ้ะ กินขนมจีนดาโอ้แมงวัน น่าเบื่อมากเลยก็ไหนก็มีเด้อเบลเยียม ยุโรปตัวนี้นาร้อน ขนมจีนเหลือหวานนี่แหละจ้ะ น้ำยาป่า ชิมขนมจีนกัน อร่อย พักชิมไหมซอสเสร็จไหม
Hier maar een paar. Flower.
อ่ะไม่รู้อ่ะไม่ได้ชิมเลย ก่อน กำลังดี พี่น้อง นี่เนาะ ดูหนังเวลากินโอ้โหแมงวัน แม่เหนื่อยก็แมงวันปะ นี่มือจ้ะ นี่ ลอง เอามา ชิมก่อน If you like. It's not sour.
Same that Thai sausage.
อร่อย พี่กูทำ คิดถึงบ้านเลย มันกินเป็นหมันแหละ หิวไง เอาทุกอย่างเลย พริก ลำ แซ่บจ้ะ ขออภัยในความราวตากผ้าเลย พอดี ตาก เอาเนี่ย พรมเช็ดเท้า ซัก ออกกากให้แบบมันดีค่ะ อร่อยไหม เอาอีกไหม
Channel.
ไม่เอาก็ไม่ มันต้องมีไม้เสียบแบบนี้แหละอร่อย อันนี้หินนั่นน่ะ ป๋าเอามาตั้งไว้ไม่ให้ผ้าตกปลิว ดังดีอะ ลูกโดด ขิงดอง ฝรั่ง So my package not gonna come today. I thought you registered that email for.
No, I don't get anything anymore.
No. ค่ะฉันเผ็ด มาถามแพรว่าร้านขิงดองซื้อกันไหน ร้านไทยร้านจีนมีหมดจ้ะ ห่อละบาท ห่อละ 1 ยูโร แพรชอบกินไส้กรอก ดูแมงวัน มันบินวนอยู่นี่จ้ะ แต่ว่ามันไม่มาอาหาร สงสัยมันกลัวกินไส้กรอก
This one you ate it?
อือฮึอร่อยไหม Fresh นะ ปลากินข้าวก็ไข่เจียวหมูสับ ใส่หัวหอม ให้ไปซื้อไข่มาจากไก่ ไข่ไก่บ้าน สดๆเลยจ้ะ วันนี้เห็นเขาติดป้าย ไปหาหมอ เห็นเขาติดป้ายก็เลยแวะซื้อ 30 ฟอง 50 แพ็ค เอ้ย 50 ฟอง 30 ฟอง 5 ยูโร ถูก แล้วไข่มันเหลืองดี ว้าย แซ่บจ้ะ ไปพี่น้อง เขาจะกินหมดนี่แหละ กินอิ่มแทนเข่าเลย แต่ว่าจะมาให้ดูกันกินกันหมดก็จะแบบ อันนี้โพด น้ำโพดคลิป ใครอยากชอบก็กดไลค์กดติดตามนะ ใครไม่ชอบก็ไปหน่อย อีกคำหนึ่ง เอาละ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ